สวัสดีครับผม พวกผมมาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์นะครับ มาจากกลุ่มบอร์ดเกม The Light of Life ผมนายกิตพลคิดการ และนายพงศิพัฒน์กองกันครับผม ความเป็นมาเนื่องจากคณะผู้จัดทำของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะความรู้ทางด้านการออมให้แก่นักเรียนและเยาวชนทั่วไป ทางเราจึงได้สร้างบอร์ดเกม The Light of Life นี้ขึ้นมา บอร์ดเกม The Light of Life นี่คืออะไร บอร์ดเกม The Light of Life นี่คือบอร์ดเกมที่จำลองสถานการณ์ในชีวิตจริงของคนเราและชีวิตจริงของเรานะครับผม ตั้งแต่วัยเด็ก วัยเรียน วัยทำงานยันวัยเกษียณครับ บอร์ดเกมของเราได้ใช้เวลาพัฒนาทั้งสิ้นรวมทั้งหมด 1 เดือน และเราได้นำให้เพื่อนในวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์ของเราได้ทำการทดลองเล่นเรียบร้อยแล้วจำนวน 46 คน ระยะเวลา 4 เดือนครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือพวกเพื่อนๆของเรามีความสามารถทางด้านการออมและการพัฒนาทักษะทางด้านการเงินที่ดียิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนทุกคนที่ได้ร่วมเล่นในบอร์ดเกม The Light of Life ของเรา มีการพัฒนาทางด้านทักษะการเงินและการออมที่ดีขึ้นครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่น ตัวหมาก ลูกเต๋า ตัวแทนสินทรัพย์ เครื่องคิดเลข บอร์ดแสดงข้อมูลสินทรัพย์ บอร์ดแสดงค่าสถานะหุ้นครับ การ์ดสีฟ้า การ์ดสีฟ้าคือการ์ดเหตุการณ์ครับ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา จะมีรวมทั้งสิ้นทั้งหมด 70 เหตุการณ์ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์จะไม่ซ้ำกันเลย โดยพวกนี้อาจจะเป็นอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตก คุณทำเงินหาย คุณจะต้องวางแผนว่าคุณจะเอาเงินที่คุณมีผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างไร และคุณจะได้รับเงินโบนัสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเกมนี้ คุณก็ต้องวางแผนว่าคุณจะเอาเงินที่ได้มาไปลงทุนกับอะไรบ้าง เพื่อให้เงินงอกเงยต่อไปครับ การ์ดเป้าหมาย ทุกๆคนในชีวิตล้วนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันอยู่แล้ว เราจึงสร้างการ์ดใบนี้ขึ้นมาครับผม เพื่อให้เกิดความท้าทายและความสมจริงในการเล่นครับ อาชีพครับ อาชีพของเราจะแบ่งออกเป็นอยู่ 2 อย่าง ก็คืออาชีพที่สามารถเป็นได้เลยกับอาชีพที่ต้องทำงานเท่านั้นถึงจะเป็นได้ ดังนั้น อาชีพเหล่านี้จึงมีความหลากหลายและมีมากถึง 30 อาชีพด้วยกันครับ ตัวบอร์ด ถ้าทุกคนเห็นนะครับ มันจะมีหลากหลายเส้นทางให้เลือกเล่นนะครับ ซึ่งอันนี้เราได้คอนเซ็ปต์มาจากการที่ว่าทุกคนนั้นล้วนมีเส้นทางการเดินที่แตกต่างกัน และมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันครับ เราเลยสร้างเส้นทางแยกออกมา เพื่อให้ทุกคนนี้สามารถเลือกเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองได้ครับผม วิธีการเล่นถ้าอธิบายค่อนข้างยาว ดังนั้นหากใครสนใจสามารถสแกน QR Code เพื่อไปอ่านต่อได้ในเพจของเรานะครับ และนี่คือภาพตัวอย่างที่เราได้นำไปให้เพื่อนๆในวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสาสน์ของเราได้ทำการทดลองเล่น ประโยชน์ที่ได้ก็คือพวกเพื่อนๆของเรามีความสามารถทางด้านการออมและการพัฒนาความคิดทางด้านการเงินที่ดียิ่งขึ้นครับ